ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสาวๆทั้งหลายนะคะ วันนี้จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเอ่อเรานะคะครีมป๊วะนะคะ White Body Cream ครีมป๊วะ สาวๆทุกท่านนะคะ คนไหนที่มีปัญหาด้านทุกที่ที่ดำในร่างกายเนี่ยนะคะ สามารถใช้ครีมป๊วะตัวนี้ได้นะคะครีมป๊วะกลิ่นตัวรักแร้ดำ ข้อศอกดำ คอดำ เข่าดำ ตาตุ่มดำ หรือแม้แต่ สาวๆที่ชอบใส่บิกินี่นะคะ ตรงขอบบิกินี่จะเป็นรอยค้ำดำ ก็สามารถใช้ครีมตัวนี้ได้นะคะ ส่วนตัวดิฉันเนี่ยนะคะ จะมีปัญหาทางด้านกลิ่นตัวแล้วก็ข้อศอก ซึ่งข้อศอกจะดำค้ำแล้วก็ด้านผิวดิฉันใช้ตัวนี้มาประมาณ สามสี่ วันแล้วนะคะ รู้สึกประทับใจมากนะคะ วิธีการใช้กันนะคะ ก็ บีบครีม มาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ถูที่ฝ่ามือ แล้วก็ ใช้ทาทุกที่ที่เรามีปัญหานะคะ ซึ่งดิฉันก็จะมีปัญหาทางด้านข้อข้อศอกดำค้ำนะคะ ก็จะทาวนไปนะคะ ทั้งสองข้าง ค่ะ แล้วที่มีปัญหาอีกที่หนึ่งก็คือ ทางด้าน กลิ่นตัวนะคะ ก็สามารถใช้ครีมตัวนี้ได้นะคะ ก่อนออกจากบ้านตอนเช้าๆก่อนออกจากบ้านไปนะคะ ก็เปลี่ยนกลิ่นเต่าของเราให้เป็นกลิ่นหอมเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเราเองนะคะ ก็จะใช้ครีมป๊วะเนี่ยค่ะ ทาไปที่รักแร้ได้เลยนะคะ จะมีกลิ่นหอมมากๆนะคะ ค่ะ เปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนกลิ่นเต่านะคะ ให้เป็นกลิ่นหอมนะคะ ตัวนี้ครีมป๊วะค่ะ ใช้ดิฉันใช้มาแล้ว สามสี่ วันนะคะ รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ รอย ผิวด้านที่ตรงข้อศอกเนี่ยนุ่มขึ้นนะคะ แล้วรอยค้ำก็เริ่มจางลงนะคะ แล้วตัวนี้จะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของคุณส้มเช้งสามช่านะคะ มาทาป๊วะให้ปังกันนะคะ ตัวนี้ จะหลอดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ คุณสาวๆสามารถหาซื้อได้นะคะ นั้นวันนี้เราขอจบการรีวิวสินค้าตัวนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ